ฮัลโหล หยัง หยังปึ้ง หยังเกาะ ฮัลโหล ได้ยินบ่ปึ้ง ย่างหาสัญญาณแหน่ปึ้ง ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ยืนหม่องหั้นละ ยืนหม่องหั้นละ นี่ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว ชัดแล้ว ชัดแล้ว เออ มึงอยู่ไสเดะนี่น่ะ ฮะ มันคือบ่มีสัญญาณ มึงอยู่ไส โอ้ อุตส่าห์ย่างหาสัญญาณอยู่ติ เออ มีหยัง มีหยัง โทรมา มีหยัง มีเรื่องสิเล่า อ้าว เล่ามา <laughs> เร็วๆ กูถ่าฟังอยู่ เล่ามา เล่ามา ฮะ โอ้ มื้อวานมึงได้ซอง ซองหยังอีห่ามึง ซองผ้าป่า ซองหยัง ซองตีตา ไอ้ยะ <laughs> ซองตีตาบ่ โอ้ โอ้ย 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 ดีใจนำ ดีใจนำเด้อ เออ สู้ๆ สู้ๆ ดีใจนำ ดีใจนำ เออ ตีตาเลยล่ะติ เออ แสดงว่ามึงฮู้ละตั๋วมื้อใดนี่ โอ้ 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 โอเค โอเค ฮู้ละติ ฮู้ละติ โอเค โอเค มึงมาบอกแหน่เด้อ ถ้าเกิดใกล้ๆ มื้อ มาบอกอีกแหน่เด้อ โอเค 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 โดย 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 <laughs> โดย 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 มันอันนั้นจั่งใดเกาะ ฮะ จล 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 1 ตัวผู้ จล 2 ตัวเมีย อิหยังนี่ มันหมายความว่าจั่งใด ให้เดาอีกแล้ว ว้าย บ่เก่งปานนั้นเด้ สิมาให้เดา <laughs> กูบ่เก่งปานนั้นเด้ปึ้ง มึงสิมาให้กูเดานี่ เออ จล จล จอจาน ลอเลีย ลอเลีย หรือลอลิง <laughs> เอ้า คันจอจาน รอเรือ มันก็อ่านว่าจอนตั๋วเนาะ แม่นบ่ เออ จอจาน ลอลิงนี่อ่านว่าจั่งใดแหล้ว <laughs> โอ้ย คือข่าวดีแท้ เป็นตาได้ฉลองบ่เฮา โอ้ ฉลองบ่ เอา จัดไป เฮ็ด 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 <laughs> ว้าย คือข่าวดีแท้ คือข่าวดีในรอบปีแท้มื้อนี้ ฮะ โอ้ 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 จัดไป จัดไป ปึง จัดไป เออ ก็มาบอกจั่งซี้แหน่ มีคนคิดฮอดมึง ปึงเอ้ย เออ กูละผู้หนึ่งน่ะ คิดฮอดน่ะ มึงก็บ่โทรมาซะพอ กูโทรไปมันบ่มีสัญญาณเนาะ โอ้ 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 โดย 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 พระเจ้าให้พร อาเมน